ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า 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 เบาเสียงเกมเลย เสียงน่าจะดังเกินไป โอเค มันก็ไม่ดังแค่สองขีดแค่นั้นแหละ เออ โอเค checkpoint ไหมโอเค เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโคตร basic เลยเสียงเพลงน่าจะติดลิขสิทธิ์ปิดเลยดีกว่า นี่ปิดเลย อ่ะยังเอาไม่ใช่นี่เหรอ เอาปิดเสียงเพลงตรงไหนวะจำไม่ได้เอ้ยเอ้ยเอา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 เสียงเพลง เอานี่ปิดอ๋อโอเคปิดตรงนี้ เฮล ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับนะอยู่กับเกมเชื่อแปลงนะ ก็เปิดคลิปง่ายๆนะ ไม่มีอะไรมากอะเฮล นี่กับก็มาม่ากระโดดง่ายๆไม่ชมง่ายๆ แต่ทำไมมันดูยากจังเลยผมว่ามันจะไม่มีอะไรติดขัดนะ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ไปยังไงวะเนี่ย ให้คนจะอ๋อตรงนี้ ตอนแรกนึกว่าเออให้ไปแบบยากๆ อันนี้มันไปแบบง่ายๆท่านผู้ชม มันไม่ได้ง่ายนะเนี่ย อันนี้มันยากสำหรับคนกากนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ไม่ได้ด่า อันนี้ที่จริงก็ด่าแหละ ที่จริงก็ไม่ได้ด่าแหละ อะไรของผมวะ เออ กระโดดเลย <coughs> เออ เกลียด <coughs> ช่วงนี้ไอช่วงนี้ไม่สบายนะผู้ชมนะ แล้วไงต่อ ตรงไปตรงไหนต่อ ตรงนี้เหรอ กระโดดเลย โอเค กระโดดตรงนี้เชบเชบ so easy โคตรง่ายเลยผู้ชม ให้เด็กเล่นเลยเนี่ย ให้คนแก่เล่น โอ้โห obby โคตรนิ่มเลยผู้ชม obby นี่แบบง่ายโคตรง่ายเลยผู้ชม ง่ายเกินไปนะครับนะ เก่งเกินไปก็แบบนี้แหละผู้ชมนะ เก่งเก่งเก่งเกินไป ง่ายง่ายเกินไปก็แบบนี้แหละ มันไม่มีอันยากหรอกผู้ชม ของอันยากเลยไหมอันยากไหมอันยากอ่ะ ไม่มีอันยากเหรอ เสียใจมากเลย เออเจเจเจนั่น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 โอ้โอ้โอ้มีสีเหลืองนะผู้ชมเออไม่ใช่มีแค่สีเหลืองนะผู้ชมมีสีส้มด้วยว้าวโอ้ยผมชอบกินสี ผมชอบกินเอออะไร ผมชอบกินส้มมากนะผู้ชมนะ มันมีสีโอ้ยแป๊บนึงนะ เออไม่ โอ้ไม่พังแล้ว โอ้ โอเคท่านผู้ชมไม่มีอะไรเมื่อกี้ก็แค่เมลนะ ชึบโอเคชึบกระโดดเลย นี่กระโดดเลยโอเคเฮ้ยนี่ไง checkpoint เย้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 เจอ checkpoint แล้ว อะเฮลอันนี้คืออะไรเนี่ย ให้กระโดดตรงไหนอ่ะไม่รู้เลยอ่ะตรงนี้เหรอโอเค เอาแล้วไงต่อเอาไม่ใช่ตรงนี้แล้วตรงไหนอ่ะเอา เอาแล้วตรงไหนอ่ะอือ อือตรงนี้เหรอ โอเค ตรงนี้ใช่ไหม โอเค ง่ายไปดิ อย่าตกเด้อโยมถ้าตกผมจะด่าอ้าไม่ โอเค กลับมาเริ่มใหม่ ไม่เป็นไรนะผู้ชม เรามี checkpoint นะ เราจะตายเท่าไหร่ก็ได้นะผู้ชม เกมนี้แบบ แบบเล่นๆขำๆนะท่านผู้ชม ไม่ได้เล่นจริงจัง แล้วทำไมตรงนี้มามุมกล้องหันโคตรน่าเกลียดเลยอะ อาจจะต้องใช้แบบนี้ก็ได้ผู้ชม โอเค นี่ โอ๊ย ปรับมุมกล้อง โอเค ตอนแรกนึกว่าปรับมุมกล้องไม่ได้ โอ๊ย ติด โอ๊ย ติด อะไรเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวนะ คุ้นๆ เหมือนทางเดิมเลย แต่น่าจะไม่ใช่ โอเค กระโดดตรงนี้เลย Jump this โอเค ยังไงต่อ อ๋อ ตรงนี้เหรอ เอา ก็ง่ายนะผู้ชม ก็แค่เนี้ย โคตรง่ายเลย ให้คนแก่เล่นนะผู้ชม ให้คนแก่เล่นเถอะแบบนี้ ให้ญาติคุณเล่นเถอะ นี่คืออะไรนี่ ทางยาว โอเค ทางลัดทายเลยผู้ชม ปีนไม่ได้ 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 เอ้ย ได้ เหมือนจะได้ผู้ชม เหมือนจะได้ ไม่ได้ ไม่ได้ผู้ชม เดี๋ยวต้องเล่น โอ้ย เดี๋ยว เล่นยากมาก ผมจะโชว์สเต็ปเทพให้ดูผู้ชม นี่ท่านผู้ชม นี่เป็นไง เก่ง obby แบบนี้แหละผู้ชม เคยเล่นในคอมมาก่อนนะ โอ้ย พังหมดแล้ว มา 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 ออกไป โอเค โอเค เมื่อกี้แมวอีกแล้วผู้ชม แมวมันจะกัดอะไรนะ มันจะกัดของสะสมผมอะ โคตรเกลียดเลย นี่ กระโดดเลย อาจจะพูดแปลกๆหน่อย ไม่สบาย บอกไปแล้ว โอเค ตรงนี้ใช่ไหม กระโดดเลย เฮ้ย โอ้ เขาโห ล่องหนด้วยผู้ชม มันมีแบบล่องหนด้วยผู้ชม เขาวงกตเป็นล่องหน นี่ต้องซิกแซกไป ไป ก็กระโดดตรงนี้ แล้วก็ไปตรงนี้ แล้วก็ไปตรงนี้ มันยากจังเลยผู้ชม มันดูยากสำหรับแบบคนเล่นมือถือเนี่ย มันยากอะ อู้ ยี่ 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 ผ่านแล้ว ตอนนี้เราอยู่อันสีเหลืองผู้ชม บานาน่า สีเหลืองคือบานาน่าผู้ชมนะ คล้ายๆแบบมันแบบกล้วยนะผู้ชม สีเหลืองก็คือกล้วยนะ สื่อถึงกล้วย โอเค อันนี้ you are here โอเค นายอยู่ตรงนี้แล้วนะ โอเค เราจะไปต่อ เราจะไม่ย่อท้อผู้ชมนะ ถ้าเราย่อท้อก็ขอตายหนึ่งทีนะครับนะ เดี๋ยว พูดเล่นโคตรงงเลย นี่กระโดดตรงนี้ กระโดดตรงนี้เลย นี่แล้วระหว่างที่ผมกำลังกระโดด ผมมีเพลงที่เร้าใจท่านผู้ชมให้มาทำให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะท่านผู้ชมนะ เราจะร้องให้ดู มีวันหนึ่งลิงโดนกระเทาะตัวขาดครึ่งตาย อ้า <coughs> นี่ไงโดนกระเทาะตัวขาดครึ่งตายจริงๆด้วย คือตายแบบตกโลกเลยท่านผู้ชม โอ้โห มีวันหนึ่งลิงโดนกระเทาะตัวขาดครึ่งตุยเย แล้วเราก็มาช่วยลิงออกจากความทรมาน